โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผมนะครับ Kelvin Tuber นะครับอาพานี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใหม่นะครับเนาะในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับ โอเค ก็คือ ทำไมผมต้องมาเอาชีวิตรอดใหม่ เพราะ ไอเอาชีวิตรอดอันเก่าผมอะก็คือ map มันหายนะครับ เนาะก็คือผมลง Minecraft ใหม่ปุ๊บ map หายเลย งงเลยนะครับ ก็คือลงตัวใหม่นะครับ จะดูว่ามันมีความ ลื่นหรือความอะไรไหมนะครับเนาะ โอเค จะแหลกน้อยลงไหมอะไรประมาณนี้โอเคแล้วเราตัดต้นไม้กันก่อนเลยก็แล้วกันนะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ อ่าฮะ ปรับอะไรจึ๊บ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  เอาประมาณนี้พอละ นะครับสว่างปรับเป็นสว่างอันนี้ฟ้า โอเคปรับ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  โอเคประมาณนี้แหละโอเค เริ่มได้นะครับตัดต้นไม้ไปก่อน อือหือตัดต้นไม้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมีหินเนาะ โอเคหินน่าจะหาไม่ยากนะครับรู้สึก อ่าฮะเดี๋ยวเราเดินไปแถวๆนู้นดีกว่า น่าจะพอมีหินอยู่บ้างนะครับ อุ๊เตะ เฮ้ยเราเจอ ไอ้นี้ป้าที่เขาเรียกว่าดันเจียนอ่ะ น่าจะใช่นะครับอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าดันเจียนโอ้โหโชคดีมากเลย เจอ dungeon นะครับ dungeon หรือเหมืองใหญ่นั่นเองเนาะ เรียกง่ายๆเป็นภาษากลางๆนะครับ โอเค เป็น wooden plank ก่อนนะครับแล้วก็เป็นโต๊ะ craft โต๊ะ craft เดี๋ยววางวางวางตรงนี้นะครับ ก็ชึบทำเป็นไม้ stick นะครับชึบเอา ทำแบบนี้นะครับ เราลงไปขุดหินข้างล่างนิดนึงครับ ขุดหินขุดหินขุดหิน โอเคสามอันพอละ เราก็คราฟเป็นที่ขุดหินนะครับจะได้รวดเร็วเนาะ โอเคเดี๋ยวมันชักช้านะครับ อ่าฮะ โอเค แล้วเราก็เอามาคราฟนะเป็นที่ขุดหินนะครับจะได้ขุดเร็วขึ้นโอเคขุดเลยถ่าย ไม่ต้องรออะไร มันมีน้ำไหมเอ่ยถ้ามีจะได้กระโดดไปได้ น่าจะไม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆกระโดดเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละนิดก็แล้วกัน มันมีไหมเอ่ยไม่มีใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ตรงนี้ปึ๊บปรับเป็นโอเค ตรงนี้ก็ค่อยๆลงมานะครับค่อยๆลงมาเรื่อยๆเราไม่รีบอยู่แล้วนะครับสาเจอของดีสักที เนาะ โอ้ยตานี้ก็ถือว่าเริ่ม map ใหม่มาได้ด้วยดีนะครับ เนาะดีเลย ดีงามพระรามแปดนะครับโอเค ไปเลยชึบ อ่ะชึบ อ่ะโอเคครับ
ไม่จะให้หนูระบาย
โอเคมาแล้วนะครับมา อุ้ยตรงนั้นเจอเหล็กด้วยเออแล้วลงไปอ่ะฮะ ไม่เป็นไรครับไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอก ชึบ
ไม่จะให้หนูระบาย
อ่ะชึบ โอเคแล้วเราก็ขุดตรงนี้ไปด้วย ครับที่ขุดหินไม่ต้องเกรงใจนะครับเพราะมัน มันไม่อยู่แล้วแหละมันไม่หมดง่ายอยู่แล้วแหละนะครับ โอเคแต่ตรงนี้ก็ทำทำเป็น
ใช้เสร็จ
ขุดเหล็กนะครับโอเค ขุดเหล็กไปใช้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เผาไปทำที่ขุดเหล็กนะครับโอเค อ่าได้เหล็กมาแล้ว เราต้องทำของอาวุธเหล็กนะครับอย่างเร็วที่สุดนะครับ อ่าฮะ อัปเดตเวอร์ชันใหม่นะไม่รู้ว่ามันมีอะไรใหม่มาเปล่านะ หนึ่งจุดสิบเอ็ด นะ เดี๋ยวเราขุดเหล็กนะครับ อ่าฮะ ขุดเหล็กไปเลย ขุดถ่านด้วยเอ้ยตรงนี้ลาวานะครับ เราขอกันไว้ก่อนชิบชิบชิบ เราขุดได้อย่างสบายใจนะครับ เราต้องรีบแบบว่ารีบทำก่อนมืดนะครับเดี๋ยวมันมืดก่อนมันจะไม่ดี โอเค อ่ะฮะ ชิบ ชิบเราต้องรีบรีบทำแบบว่าของเหล็กของอะไรเร็วๆนะครับจะได้ เรียบง่ายนะครับอือฮึเดี๋ยวตรงนี้เป็นเหล็กใช่ไหมอุ๊ยอย่าใจเย็นใจเย็น อ่าฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอายังไงดี
มันอ่านว่าอะไร
ขึ้นไปเอาฟัก อือฮึเดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อน แล้วเราต้องการไอ้นี่นะครับ โอเค มาประมาณนี้ เอาขึ้นไปชิปชิปขุดเหล็กอ่าได้ละ <laughs> ความจริงเหล็กที่อื่นเยอะแยะนะแต่อยากขุดไงตรงนี้โอ้โห creeper ใจเย็นอือหือระเบิดใจเย็น <laughs> โอ้โหผมนี่เกือบตายเลยนะครับเลือดนี่ไม่ทันเลย โอเคมานะครับ มามา อ่าได้ถ่านมาแล้วนะครับประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าอันนะครับโอเค ได้มาแล้วเมื่อกี้ creeper ระเบิดนะครับเราเราต้องรีบหาอาหารด้วย เลือดจะได้ regen นะครับไม่นั้นเลือดมันจะไม่ regen ตรงนี้ใช่ไหมเป็นเหล็กนะครับขุดไปขุดไป
ยุงกา
เหล็กครั้งแรกเราก็เอาเยอะๆไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ถือว่าโชคดีนะที่เจอ dungeon นะครับ โอเคไปไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะฮะแล้วก็ชิปเอาเอาติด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  โอเค อ่ะฮะได้ละได้ละ ขึ้นครับต่อไปขึ้นโอ้โหใจเย็น skeleton นะเฮ้ย ตกไปตายไหมโอ้โหไม่ตายด้วย หนีสิครับรออะไร อ่ะฮะเรายังไม่พร้อมนะครับที่จะสู้กับมัน ยังไม่พร้อมเราก็ต้องเก็บของไปก่อนนะ ชิปชิปชิปอ่ะเราได้เหล็กมาตั้งสิบเจ็ดอันนะครับ เยอะอยู่พอสมควรเลย เราอยู่บริเวณถ้ำนี้ก่อนนะครับถ้ำนี้มันก็มีอะไรตั้งเยอะแยะเนาะ เราเผาเหล็กก่อน เผาเหล็กไป นะฮะแล้วเราทำที่ขุดเหล็กนะครับ โอเคระหว่างนี้ขอขุดดินไปก่อนนะครับสักครู่ ชิบชิบชิบโอเคได้ละนะครับ ถ้าผมอัดเนี่ยมันชอบมีเสียงรบกวนนะไม่รู้ว่า มันเป็นอะไรนะครับ โอเค อ่าได้มาละสามอันเดี๋ยวต้องการอีกอันนึงครับเดี๋ยวตัดต้นไม้ก่อนนะครับ โอเค โอเคได้เหล็กมาละอีกอันหนึ่ง อ่าได้ละที่ขุด pickaxe นะครับไม่ใช่ pickaxe นี่ที่ขุด axe นะครับโอเค ตัดต้นไม้ไป นะครับเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกัน อือฮึ เริ่มต้นใหม่ไปได้ด้วยดีครับเนาะ โอเคไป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  ไม่ต้องพูดถึง map เก่าแล้วนะครับ map ใหม่ก็ทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับโอเค อือฮึไปขุดตัดต้นไม้ไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาพวกแกะด้วยใช่ไหมจะได้ทำเตียงนอนเร็วๆนะครับไหนๆก็มีเหล็กแล้ว โอเค นะขุดไม้นี้ก่อน นะฮะ ขุดไปครับ มีก็ขุดไป อ่ะขุดประมาณนี้แหละนะ อันนะ โอเค ชืบเหล็กนะครับเหล็กเอามาทำอันนี้ดีกว่า โอเคแล้วต่อไปเราก็ทำที่ขุดเหล็กนะครับขุดเหล็กอ่าฮะ ชืบ ประมาณนี้เดี๋ยวเราทำดาบด้วย ต้องการอีกสองอันโอเค ทำเลยครับ ปึ๊บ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 อ่ะฮะ แล้วป่ะเดี๋ยวเราไปหาอาหารกันใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ รู้สึกว่าแถวๆนี้มันจะไม่ค่อยมีอันนี้นะครับอะไรนะ จำไม่ได้จำไม่ได้ตัวเอง แล้วไก่ก็แล้วกัน อ่าไก่จิบ ฆ่ามานะครับไม่ต้องเกรงใจฆ่ามันไปเหลือไว้สองตัวนะครับเหลือไว้ทำฟาร์ม เออไม่ค่อยอยากวิ่งเลยอะเดี๋ยวไม่วิ่งเดี๋ยว วิ่งเดี๋ยวมันหิวนะครับ โอ้ตรงนั้นมีไก่เยอะเลยนะครับเหยื่อของเรา เหยื่อของเราก็คือไก่ปั๊บคานไปเฉาะเดียวนะครับเฉาะเดียว อ่ะฟืบเฉาะเดียว
ชอบสีชมพู
ลาได้ไข่ไก่มาด้วยเผื่อมีดวงนะครับฟุกนะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับโอเค โอ้ยอย่าหนีครับไก่ไก่เอออย่าหนีอย่าหนี อือฮึ มานะครับฆ่าไก่ฆ่าไก่ เดี๋ยวเอ้ยเราเจอไก่แกะได้ในฝั่งนู้น
ไม่รู้
ไปเลยครับจังหวะนี้ไปเลยครับ
แต่เนื้อ
แชร์
แล้วไปสำรวจของเจ้าหญิงอะไร
ไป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 ตัดฟึบอือทีเดียวนี่ได้มาเลยแต่นอนไม่เป็นไรเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ แปดอันโคตรจะรวย โอเคได้มาละ อ่ะฮะฆ่าไก่ฟ้าไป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 
แต่แล้วของเจ้าหญิงอาบิเกล
ฆ่าไก่ครับฆ่าไก่ฆ่าไก่ โอเคได้ละเจ็ดอัน ฆ่าไป ฆ่าสิเออ ไข่ออกเยอะจัง อืมเดี๋ยวเผื่อมีดวงนะครับ เผื่อได้ลูกไก่มาเลี้ยงสักตัวหนึ่งครับ ก็ยังดีโอเคแต่ตรงนี้เหลือไว้ก็ได้อ่ะสิบอันพอนะครับ ต้องการแค่นี้แหละเดี๋ยวเราทำฟาร์มกันเองบ้างเนาะ เริ่มหิวแล้วเริ่มมืดแล้วด้วย เราแตกไม้โชะโชะนะครับโชะโชะเดี๋ยวเราทำบ้านก่อน หิวแล้วจะไปถึงหรือไม่ โอ้ โอเค ไปวิ่งก็ได้ครับเดินก็ได้ ตรงนั้นแหละ เอ้าลืมว่า หนึ่งจุดสิบเอ็ด ผมยังไม่ได้ลง OptiFine นะแต่ หนึ่งจุดสิบ ลงแล้วโอเค OptiFine คืออะไรเดี๋ยวผมมาสอนลงนะครับถ้าว่างๆเหล็กเหรอเดี๋ยวตรงนี้ครับเป็นชิป อ่ะฮะครับเป็นนี่นะครับ โอเคได้ละ เรากินไก่สักครู่หนึ่งกินไก่กินไก่กินไก่ น่าเดี๋ยวเราปักท็อตด้วยปักท็อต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  อันเนาะ โอเค อ่ะฮะได้มาละสามสิบหกอัน ชิป อ่ะโอเค ได้ละเดี๋ยวเราสร้างบ้านอาจจะสร้างบ้านแถวๆนู้นนะครับเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อน โอเค ชิปปักไป นะครับตรงนี้ขุดไปดิน เดี๋ยวเราขยายอาณาเขตไปเรื่อยครับอาจจะไม่ได้สร้างบ้านแถวนี้หรอกอาจจะสร้างเป็นกระต๊อบนิดเดียวก่อนนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้หลุมไงแบบว่าเอาสำรวจนะครับสำรวจดันเจียนนะครับอะไรประมาณนี้ที่สำรวจดันเจียน เราจะมาวางแผนสร้างเมืองกันแล้วนะครับ ต้องเร่งรีบครับ part นี้ โอเคปึ๊บ ปั๊บ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวปักเพื่อไม่ให้มีอะไรเกิดนะครับ ชึบ ชึบ
วันนี้หนูจะไม่ระบายสี
โอเคได้ละ
ขาวเลย แม่แม่วันนี้หนูจะไม่
โอเค ได้แล้วนะครับ อ่าเรากินไก่กันนะครับถือมือซ้ายด้วยนะโอเค กินงำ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 เดี๋ยวเราทำเตียงนอนกันดีกว่าจะได้นอนเร็วๆนะครับ
วันนี้หนูไม่ระบายสี
อือฮึ ทำเตียงนอนเลยจะได้ไม่ต้องอยู่ค้างคืนนะครับจะได้พรุ่งนี้เช้าเร็วๆจะเรียกว่าเอาชีวิตรอดในคืนแรกได้ไง <laughs> คืนสองแล้วโอเคไม่เป็นไรครับ นอนนอนขอขี้ โอเคตื่นมาแล้วนะครับตื่นมาพบกับแสงสว่างนะครับ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนไม่ใช่เราจะสร้างบ้านตรงนี้กันเดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนนะครับรวบรวมไม้ก่อน โอ้ย creeper จะบอกโอ้โหเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
ไม่
<laughs> เจอทีโอ้โหเมื่อกี้ตุ่มตุ่มตุ่มมาสองตัวเมื่อกี้จะไปฆ่าอีกตัวไง อีกตัวหนึ่งมาเนี่ยงงเลย นะครับผมนี่งงเลย ยังงงอ่ะมาจากไหน เออ โอเคเป็นไรไม่เป็นไร เรามีดินเยอะอยู่ครับ ไม่ซีเรียสเพราะเราอาณาเขตเรายังไม่ได้เยอะมากนะ มันก็อาจจะมี monster เกิดได้นะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตัดต้นไม้นะครับ ตัดต้นไม้กินไก่ก่อนแล้วเราทำฟาร์มของตัวเองด้วย โอเคตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ โอเคเราตัดต้นไม้ไปนะครับเพราะเราจะสร้างบ้านแล้ว
ตัว
โอเค อ่าฮะตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ เชฟเชฟเชฟตัดไปตัดไป
ตัวมัน
โอเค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  ตัดครับตัดครับเดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็ อาจจะมีทั้งตะลุยมินิเกมแล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับก็ แล้วแต่นะว่าผมจะลงอะไรนะครับ อือฮึ ก็ติดตามชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ทุกวันเกือบทุกวันนั่นแหละนะครับ อาจจะวันเว้นวันบ้างนะ โอเคขอขุดตรงนี้ก่อนนะครับ ขุดไปขุดไปมันเกะกะรกตานะครับตรงนี้ก็สว่างแล้วเดี๋ยวเหลือแต่ตรงนั้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงนี้กันนะครับ ขอกบดินก่อน โอเค ชึบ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  อ่ะฮะ โอเคได้ละเราทำฟาร์มไก่กันด้วยนะครับ ไป ชึบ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  แต่เราต้องย้ายของนะนะครับมีของอะไรอะ <laughs> ในตัวก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราคราฟถังสิใช่ใช่เดี๋ยวเราไปตักน้ำมานะครับน้ำหาจากไหนไม่รู้อ๋อ เดี๋ยวเดินซุ่มซ่ามนะจะตก โอเค โอเคถัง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  ได้ละ ครับเดี๋ยวเราไปหาน้ำมานะครับ เดี๋ยวถ้ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาตะลุยกันนะครับโอเค คลิปนี้สร้างบ้านก่อนสร้างบ้านสร้างบ้าน เลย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  โอเคขุดไปขุดไปขุดไปนะครับ เราสร้างบ้านสักประมาณ ตรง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  ตรงไหนดีเนาะอันหนึ่ง เอ๊ะนี่ไงเจอน้ำละเดี๋ยวเอา เผาผลาญยาวไม่ใช่ โอเคแตกนะครับ อือฮึ ยาจะได้หาย ฟืบอ่า ยาหายหมดนะครับ ชึบ อ่าผมมีไอเดียใหม่แล้วนะครับวิธีทำแบบว่าให้หญ้ามันจับเยอะๆไม่ต้องขุดเสียแรงนะครับ โอเคก็ทำแบบนี้ซะเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคุณสมบัติของน้ำนะครับใน Minecraft ว่ามัน มีประโยชน์กับเรามากแค่ไหนนะเดี๋ยวเราสร้างแถวๆนี้แหละ โอเค ประมาณตรงนี้นะครับอืมประมาณตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม โอเคเริ่มสร้างเลยเจี๊ยบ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  ตรงนี้เป็นเสาหลักอ่ะฮะ โอเคสักครู่เดี๋ยวปั๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เอาเป็น โอเคเราเอาเป็นอันนี้นะครับ ปึ๊บบางคนยังไม่เห็นผมสร้างบ้านไงครับก็เลย คิดจะมาสร้างให้ดูบ้างนะ เดี๋ยวสักประมาณ เอ่อ คู่ออกแบบก่อนนะครับ อ่ะฮะประมาณนี้แหละ โอเคตรงนี้นะครับ เชฟตรงนี้ก็ อีกด้านหนึ่งก็แล้วกัน เอาตรงนี้ ชิป โอเคตรงนี้ก็วางมาเรื่อยๆครับวางมา โอเคนะครับ
เอ้าเห็นกลัวอ้วนไม่ได้ซื้ออะไรไม่ให้กินเลยอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าวางไปนะครับ
จะซื้อขนมหวานแล้วบอกบอกตอนนี้
โอเคมาแล้วนะครับ โอเคมามามา เชฟเชฟ เชฟเชฟ เดี๋ยวประมาณสักตรงนี้ เอ่อสักครู่หนึ่งนะ ตรงนี้ติดกระจกใช่ ตรงนี้ก็ต้องติดด้วย มาต่อมายาวๆครับยาวๆยาวๆจังหวะนี้ เดี๋ยวเราก็เห็นรูปร่างเองนะครับ ไม่ต้องตกใจ โอเคเชฟเชฟ
โค้กเหลือนิดนึง
ประมาณนั้นแหละนะ
ไม่เห็นบังคับกลัวอ้วนจะซื้อขนมหวานเราไม่กล้าซื้อ
โอเค ตรงนี้ปึ๊บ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  อ่าทางเข้าบ้านของเรานะครับ ทางเข้าบ้านของเรา ชึบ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 เอ้าผิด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 อ่ะฮะโอเคประมาณนี้แหละ กินไก่แป๊บ โอเคเข้าท่าเข้าท่า ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ สองประตูเลย สองสามหนึ่งสองสามสี่ ประมาณนั้นแหละครับ อือฮึตรงนี้ก็ปึ๊บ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  โอเค นะครับ อ่าฮะตรงนี้ปั๊บเดี๋ยวเราทำประตูนะครับ ทำ crafting table นะครับจังหวะนี้ ทำบันไดกันนะ โอเค ตรงนี้เป็นทางแบบว่าเดินเข้าบ้านมานะครับจึบจึบจึบ แบบเดินง่ายๆนะครับเนาะ เราใส่ง่ายอยู่แล้ว โอเคฟาฟาฟาตรงนี้ก็มีโต๊ะคราฟนะแต่ทำประตู ประตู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  ทำมาเหอะเพื่อเพื่อนะ เพื่อไปชึบชึบชึบ เดี๋ยวทั้งในเป็นที่อ่ะ แบนปา สองอัน ทั้งนอกเป็นปุ่มสองอัน โอเค ปุ่มความจริงไม่ต้องกดหรือจะกดก็ได้ครับ อ่าฮะชึบชึบ โอเค เดินฟึบปาอือฮึเนาะ ปักตรงนี้ตรงนี้เป็นซาไกเลยโอเค ไม่ใช่โอเค กดปุ่มก็ได้อ่ะหรือจะไม่กดก็ได้นะครับแล้วแต่ ตรงนี้ปรับ ปักเว้นช่องนะครับ โอเคปักเว้นช่องเว้นช่อง เดี๋ยวรู้สึกท็อตเราไม่ค่อยพอนะครับเดี๋ยว มีเยอะแยะแหละฐานไปหาได้นะครับ เราไปบันไดใช่ไหม ชิป เดี๋ยวเราวางแบบนี้ดีกว่า โอเค ชิป สักครู่หนึ่งนะ กำลังออกแบบอยู่นะ อ่ะแป๊บนึง ต้องแบบนี้ดิ ไอ้แป๊บนึง <laughs> โอเคมาละได้ละนะครับอืมประมาณนี้ที่ผมต้องการ อ้าวใจเย็นเดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้มาเพิ่มอีกนะครับไม้แค่นี้น่าจะไม่เพียงพอนะน่าจะไม่พอเพียง โอเค ชืบชืบชืบ ปั๊บติดไป ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เดี๋ยวเอาเป็นไม้ขาวก็แล้วกันนะ จะได้ดูดี อ่าฮะชืบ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 ชับปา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 นะครับ โอเคนี่บ้านหลังแรกของเรานะครับ บ้านหลังแรกบ้านหลังแรก
ไม่
ได้ประมาณนี้
ความยุติธรรม คือคือคือ
เดี๋ยวตรงนี้เป็น
เจ้า
เก้าอี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ่อรู้สึกว่าจะไม่พอนะครับไม้ อ่าฮะเราตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทำเป็น สแลบนะครับวางไว้ วาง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  ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับวางเถอะ ไม่รู้จะทำอะไรละ นี่ก็ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเราคิดออกแล้วจะมาตกแต่งเพิ่มนะครับ ตอนนี้ทำแบบเรียบๆง่ายๆไปก่อน โอเค อ่าฮะ นี่แหละครับบ้านในสไตล์ของผมนะ <laughs> ก็คือผมชอบทำแบบแนว อ๋อ อ่าฮะน้ำหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้มาเพิ่มนะครับ สำหรับบ้านหลังแรก โอเคชิป ตรงนี้มันปึ๊บ โอเคประมาณนี้แหละครับบ้านเนาะ สักครู่หนึ่งเราออกดูข้างนอกมันยังไงยังไงอยู่นะ ไม่หรอกได้อยู่นะครับเดี๋ยวดัดแปลงไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้อาจจะเอาเป็นแบบติดโคมนะครับก็เป็นได้ โอเคเดี๋ยวทรายหาจากใกล้เคียงครับใกล้บ้านใกล้บ้าน ตรงนี้เอาเป็น ปลาไป โอเค ตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยสองกระจก อือฮึ โอเคตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แหละถูกแล้วโอเค นะครับเดี๋ยวเราไปหากระจกกันหากระจกอันนี้อาจจะยาวนานหน่อย ไม่เป็นไร โอเคเชฟเชฟเชฟขุดทรายโอ้ยเจอถ่านข้างล่างเลย โอเคขุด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  ขุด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 นะครับขุดจากอย่าขุดอย่าลงไปในในน้ำนะครับเพราะไม่งั้นมันจะขุดยากนะครับแนะนำให้ขุดแบบนี้จะดีกว่า โอเคเดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นบ่อน้ำแล้ววางสแลบให้สวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งตอนนี้ยังไม่ค่อยมีงบจะเท่าไหร่ ฮะได้มาแล้วยี่สิบหกอัน soul sand นะครับ soul sand soul sand ปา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  เดี๋ยวเรา ไปขนของจากตรงนั้นมาดีกว่าดีกว่านะครับ โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว part หน้าจะมาตะลุยเหมืองกันนะครับเดี๋ยวส่วนบ้านเดี๋ยวผมใส่กระจกรอบๆอะไรกันก็แล้วกันเนาะนะครับตกแต่งรอบๆกันโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเรามาตะลุยหลุมกันนะครับมาดูว่าจะเจออะไรบ้างนะครับตะลุย dungeon นะครับโอเคบาย